ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านายธีรพงษ์ จ่ายป่าตาล ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านแม่ต๋ำ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ภูมิลำเนาเป็นคนอำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านแม่ป้อจังหวัดลำพูน ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนแม่ตื่นวิทยาจังหวัดลำพูน ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทยคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ปัจจุบันรับราชการครูที่โรงเรียนบ้านแม่ต๋ำ สพปเขตสองเชียงราย การปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและปีที่หก กิจกรรมสาธารณประโยชน์ชั้นป ห้า กิจกรรมลูกเสือ และกิจกรรมอื่นๆที่ส่งเสริมผู้เรียน การปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ดูแลให้คำปรึกษาส่งเสริมวินัย คุณธรรมและจริยธรรม ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน และครูดูแลการทำความสะอาดเขตพื้นที่ตามกลุ่มสี กลุ่มงานสื่อห้องสมุดและเทคโนโลยี รับผิดชอบงานบรรณารักษ์ห้องสมุด และงานอื่นๆที่ได้รับด้วยความเต็มใจ การประเมินเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ตามองค์ประกอบด้านการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับการเทสต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชาผู้ร่วมงานผู้ปกครองและบุคคลอื่น มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา มีเจตคติที่ดีต่อประเทศชาติ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และวิธีการปฏิบัติข้าราชการอย่างเคร่งครัด สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียม จารีต ประเพณี เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น เช่นกิจกรรมทำบุญ วันสำคัญทางศาสนา ต่อต้านการกระทำที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติหรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอยู่เสมอ ติดตามข่าวสารการเปลี่ยนแปลงให้เท่าทันในรอบด้าน เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดี โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบเต็มใจ เต็มกำลังความสามารถ ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ เสียสละทั้งเวลาแรงกาย ทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ มีคุณลักษณะที่ดี มีทักษะชีวิตปฏิบัติงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มใจ ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้อง และสร้างสื่อการเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์ใช้ในภารกิจต่างๆ รวมไปถึงการดำรงตน ในชีวิตประจำวัน อย่างมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่ดี ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อยู่เสมอ เข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา มีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำสื่อการเรียนรู้และจัดการเรียนรู้ที่มุ่งผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล มีความเสมอภาค จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนตามศักยภาพความสนใจ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก ความเมตตามุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ไม่ปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ ส่งเสริมใฝ่รู้ค้นหาสร้างสรรค์ถ่ายทอดปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด วิชาภาษาไทย นำมาสร้างแผนการเรียนรู้ รูปแบบกระบวนการเรียนรู้แบบ Five Step Active Learning ครอบคลุมเนื้อหาสาระส่งเสริมทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีความหลากหลาย มีสื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้สอดคล้องกับจุดประสงค์และตัวชี้วัด ให้ผู้เรียนมีคุณภาพภายใต้แนวคิดความรู้คู่คุณธรรม สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศชั้นเรียนตามรูปแบบห้องเรียนคุณภาพ มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิดทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคลเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถและทักษะวิธีการต่างๆอยู่เสมอ เปิดโอกาสให้กับตนเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่เพื่อนำมาปรับใช้ มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพในรูปแบบต่างๆอย่างเท่าทัน สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีความเต็มใจและให้ความร่วมมือในทุกงาน ยึดหลักการร่วมด้วยช่วยกัน และได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลภายในวิชาชีพครู ตลอดจนสร้างเครือข่ายวิชาการในรูปแบบต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างองค์กร ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง ครูเวรประจำวัน ครูดูแลการทำความสะอาดเขตพื้นที่ กลุ่มงานสื่อห้องสมุดและเทคโนโลยี รับผิดชอบงานบรรณารักษ์ห้องสมุด รวมไปถึงงานกิจกรรมต่างๆที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มรู้ เต็มใจ เต็มกำลังและเต็มความสามารถจนบรรลุผลตามภารกิจ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่รับผิดชอบ มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อโปรแกรม Microsoft เว็บไซต์บน Google Sites เป็นต้น จึงช่วยให้การเรียนการสอนเป็นประสิทธิภาพ ผู้เรียนเห็นภาพได้ชัดเจน นอกจากนี้ยังเผยแพร่เว็บไซต์บน Google Sites ห้องเรียนภาษาไทยครูรถเบนซ์ เพื่อเป็นแหล่งค้นคว้าให้กับนักเรียน และเป็นประโยชน์ต่อครูท่านอื่นต่อไป จากการดำเนินงานในรอบการประเมินที่ผ่านมา เด็กหญิงขวัญข้าว ชื่นตา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันแต่งคำประพันธ์ชั้น ป สี่ ถึง ป หก ฝึกซ้อมนักเรียนแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การจัดกิจกรรมยุวบรรณารักษ์ เพื่อส่งเสริมการอ่าน รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ ประเภท บกพร่องทางการมองเห็น และรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขัน เสนาะสารอ่านทำนองเสนาะ ข้าพเจ้าได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดตราสัญลักษณ์คำขวัญ ในการจัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังการนำเสนอ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณครับ
Canta la ragazza.
I got all the swing in me. I got all the.